แห้งเมื่อสักครู่เดิน survey สักครู่เห็นพี่น้องมา ก็ขออวยพรเป็นภาษาให้เป็นถือว่าอา เชิญเลยจ้าตัดออกไปได้หมดแล้วจะมีแต่เสน่ห์มีแต่ราศีไม่มีฐานเอาจ้า ไม่ต้องไปรูปออกจ้าไม่ต้องแล้วจ้าเวลาและวารีไม่ได้มีไว้คอยใคร แล้วกดแชร์กดบอกกันไว้นี่เรามาวัดพระธาตุแช่แห้งเจอหลวงพี่น้ำฝนเกจิชื่อดังระดับโลก ท่านใจดีจุงเบยนี่อย่างนี้และวันในช่วงนี้เซตรองสุดท้าย เซตรองสุดท้าย ท่านก็ ไปบูชา ได้ด้านโน้นแล้วก็ลงทะเบียนได้จ้ะฉะนั้นนี้ข่าวมาหลายที่หลายนี้แล้วกันท่านประกาศบอกตั้งแต่ในช่วง บ่ายช่วงเรยา คนพี่นางเอกจะมีเมตตาเจิมต่อนะจ๊ะ สิ่งที่ดีต้องมีความเห็นแล้วโอ้ก็สวยงามวันนี้ก็มาทันพอดีเห็นกิจจัง ขอกราบพระรัตนานิมนต์ไรครับพระสงฆ์วิธีธรรมด้านนี้กราบพระรัตนานิมนต์ครับท่าน
นั่งรถมา พักฉันเพลฉันเช้าออกมาตั้งแต่ตี 5มา
กันเสียงเดียวกันหมด ว่า
นาคนาคะนาคานาคีขอให้น้ำ ท่านท้าวศรีสุโธ พระยาอนันตนาคราช เรือง ด้วยบารมีแห่งนาคราชจงเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทองเปิดโชค เครื่องบายสี เครื่องสังเวย ขอให้สำเร็จ ขอเทวาเมตตา